กิจกรรม cooking แซนด์วิชแสนอร่อย ส่วนประกอบก็มีขนมปัง แฮมโบโลน่าหรือว่าเป็นปูอัดก็ได้ค่ะ ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ผักสลัดค่ะ ก่อนที่เราจะทำอาหารทุกครั้ง เราจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำแซนด์วิชกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการชิมรสชาติกันแล้วค่ะ หลังจากที่เราชิมรสชาติของแซนด์วิชไปแล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆวาดภาพแซนด์วิชค่ะ พร้อมกับระบายสีให้สวยงามเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเด็กๆแต่ละคนจะวาดแซนด์วิชออกมาได้สวยแค่ไหนค่ะ
はい。